เป็นเรื่องฮือฮาในวงการคนดังคุณผู้ชมด้านหลังเห็นรถหรูคันนี้ไหม
โอ้
มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
โอ
มีคันเดียวในประเทศไทยและเป็นของคุณภราดรหรือซุปเปอร์บอลตอนนี้นะคะเห็นบอกว่าประกาศขายแล้วในราคา
้
11,500,000 บาทค่ะ คันสวยคันนี้เนี่ยนะคุณบอลค่ะนี่คุณภราดร ศรีชาพันธุ์ฉายาซุปเปอร์บอลนักเทนนิสคนดังนะคะได้โพสต์ประกาศขายรถซุปเปอร์คาร์สุดสวย เนี่ยเป็นภาพทุกมุมโชว์ถึงความสวยงามของรถคันงามคันนี้โดยโพสต์นะคะบอกว่าหนูจะเป็นผลกำไรให้กับพี่ในอนาคตแน่นอนส่งต่อความคลาสสิก เฟอร์รารี่ 360 โมเดนาปี
อืม
2004 สีเหลืองเนี้ยคุณผู้ชมงามจริงๆนะคะแล้วก็เห็นบอกว่ามีคันเดียวในประเทศไทยที่ไม่ใช่ตัว
อืม
lightweight นะคะกระจกข้าง CS กันชนหน้า CS เรือนไมล์ CS เบรกนะคะ AP เราก็ไม่ค่อยรู้นะเรื่องภาษารถของเขาอะนะรถหรูอะนะไม่เอาตรงๆจิตดีก็ยังไม่มีปัญญาขับแต่คุณผู้ชมดูสิคันเดียวในประเทศไทยหรูๆสวยๆแบบนี้เปิดประทุนด้วยราคา 11,500,000 บาทเอาไหมคุณสถาปัตย์
โอ้โฮไม่ไหวผมว่า
ทักไปได้นะทักไปหาพี่บอลได้เลย
<laughs> เงินเดือนผมยังซื้อล้อไม่ได้ข้างหนึ่งเลย
หาเนื้อคู่คุณผู้ชมค่ะก็สำหรับคุณภราดรนะคะก็เริ่มเล่นเทนนิสในระดับอาชีพเมื่อปี 2540 ค่ะในรายการ ATP ปี 2541 โดยจบที่ด้วยอันดับท้ายๆของมือวาง100อันดับแรกของ ATP มาหลายปีนะคะก็จนกระทั่งปี 45 เนี่ยสามารถขึ้นมาเป็นมือวาง 30 อันดับแรกและภายหลังจากที่สามารถเอาชนะอันเดร แอกัสซีในรายการเทนนิสวิมเบิลดันได้ก็ขึ้นมาเป็นอันดับ 9 ของโลกในปี 46 นะคะแต่แน่นอนว่าหลายคนก็พอเห็นข่าวนี้แล้วพี่หาเนื้อคู่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อืม อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยครับ